One Day Trip วันนี้พลอยจะเดินทางไปที่บางแสนจังหวัดชลบุรี เดินทางด้วยรถตู้หนึ่งชั่วโมงครึ่ง และที่แรกที่เราจะไปก็คืออควาเรียมบางแสนที่นี่เนี่ยมีปลาหลากหลายชนิดเลยนะ และยังมีแมงกะพรุนพระจันทร์ที่ตัวใสพอโดนแสงเนี่ยน้องก็จะสวยมากๆ และโซนใหม่ของอควาเรียมนะคะ ก็คือตรงนี้เลยค่ะ มุมมองเหมือนเรามองปลาจากใต้ท้องทะเลนะคะ แล้วก็ยังถ่ายรูปสวยด้วย ไปต่อที่ร้านอาหารทะเล local ร้านนี้เนี่ยรสชาติดีแล้วก็ราคาดีด้วยค่ะ มาเติมพลังของหวานที่คาเฟ่ต่อร้านนี้เนี่ยมุมถ่ายรูปน่ารักมากๆ และที่สุดท้ายที่เราจะไปกันนะคะ ก็คือจุดชมวิวเขาสามมุกค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดนะคะที่ควรมาเพราะว่าสวยแล้วก็บรรยากาศดี feel เกาหลีได้รูปกลับไปแน่นอน และพลอยก็เพิ่งรู้ว่าเขามีน้องลิงด้วยทุกคน ใครมาก็อย่าลืมมาเยี่ยมเจ้าถิ่นนะคะ ทริปเที่ยวบางแสน One Day Trip จะเป็นยังไงตามไปดูกัน สวัสดีค่ะ ตอนนี้พลอยก็อยู่ที่สถานีขนส่งเอกมัยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปบางแสนกัน เดี๋ยวเราจะนั่งรถตู้ไปนะคะ เดี๋ยวไปซื้อตั๋วกัน บางแสนจอดตรงมอบูเหรอคะอันนี้เท่าไหร่คะ
ใช่ครับ ร้อยสิบบาทครับ
ร้อยสิบบาท โอเค รถมากี่โมงคะ
รอบนี้ออกเก้าโมงครึ่งวิ่งอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง
โอเคค่ะ
แต่รอบนี้เป็นรถตู้นะ
รถตู้ อ๋อ มันแล้วแต่ว่าจะตู้หรือบัสใช่ไหม
แต่ส่วนมากจะเป็นมินิบัสเยอะ
อ๋อเหรอ
เยอะ
ทำไมหนูเป็นรถตู้
จังหวะ ช่องสิบเก้านะครับ
ห้องสิบเก้า
ด้านหลัง
ด้านหลังนี้ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ได้มาแล้ว หาอะไรกินก่อน รอเกือบชั่วโมงเลย ออกเก้าโมงครึ่ง น่าจะถึงประมาณสิบเอ็ดโมงทุกคน เพราะว่ารถวิ่งประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ เดินมาถึงแล้วนะคะ ตึกบางแสนอควาเรียมนะ ตึกสีฟ้าเลย หาทางเข้าก่อน ว้าววันนี้รูปปลากระเบนเต็มเลยอ่ะ ดูดิ ปลากระเบน เดี๋ยวเราจะไปเจอกันข้างในนะ ทุกคนก็คือเมื่อกี้พลอยเดินไปไกลมาก จริงๆแล้วอ่ะที่จำหน่ายตั๋วคือเขาอยู่ใกล้ๆทางเข้ามอเลยนะ แต่พลอยเดินลึกเข้าไปตรงตึกฟ้าไง จริงๆคือเขาต้องมา ซื้อตั๋วตรงนี้ที่มีโลมานี้นะคะ เราเดินไปสักไกลเลยเมื่อกี้ มีแต่นักศึกษานะตอนนี้ วันนี้เป็นวันอังคารนะคะ เราก็เป็นนักศึกษาได้อยู่นะ <laughs> ราคาผู้ใหญ่แปดสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวเข้าสู่ใต้ท้องทะเล <laughs> แบบจำลอง อันนี้เข้าได้กี่ชั่วโมงคะ อ๋อ ทั้งวัน
บัตรไว้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เข้ามาแล้ว เข้ามาก็จะเจอปลาแบนๆ ปลาอะไรเอ่ย ปลาแบน อ๋อ นี่ก็คือแมงกะพรุนนะคะทุกคน เป็นสิ่งที่ อันตรายแต่สวยมากดูดิแมงกะพรุนปลาปวนตัวเล็กมาก เว้ยนี่ใสใสห้ามจับนะทุกคนแมงกะพรุนพระจันทร์นะคะ จะแทบไม่เห็นเลย อุ้ยตื่นเต้นอะพลอยไม่เคยมาอควาเรียมเลยอะแทบมองไม่เห็นเลยอะเขาจะจัดการแสดงแมงกะพรุนเหมือนแบบจัดแสงจัดสีอะไรเงี้ยให้ดูเป็นแมงกะพรุนเรืองแสงเหมือนภาพวาดอะไรเงี้ยตื่นเต้นอยากจะไปดูมาก เดี๋ยวค่อยๆเข้าไปทีละโซนนะนี่ปลาชื่อดอลลี่ปะในเรื่องนีโม่อะไอปลาสีน้ำเงินอะ ปลาที่พูดเยอะๆอะอุ้ยนี่ก็พ่อนีโม่ปะเนี่ยกับไอแฟนใหม่พ่อนีโม่ โซนนี้มาเร็วกว่าที่คิดก็คือเดินเข้ามาก็คือเห็นเลยที่พลอยเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่าแบบจัดเป็นเหมือนแมงกะพรุนเรืองแสงอ่ะก็คืออยู่นี่แล้ว สวยมากอันนี้เหมือนแบบวิทยาศาสตร์ยังไงไม่รู้อ่ะ นี่คือ เหมือนมะนาวดองเลยอะตอนนี้เหมือนมะนาวแช่อิ่ม ตอนนี้เราเดินออกมาจากโซนแมงกะพรุนแล้วนะคะ มันสวยมากทุกคน คือเขาทำให้ตู้อ่ะมันเป็นแบบแสงลงมา แล้วด้วยความแมงกะพรุนพระจันทร์อ่ะเขาจะเป็นชนิดที่แบบใสทำให้เวลาโดนแสงอ่ะเขาก็เลยแบบมีสีแล้วมันสวยมากอ่ะ คือคนคิดนี่สุดยอดอ่ะ เดี๋ยวต่อไปจะ วิ่งหน้าแดง <laughs> เดี๋ยวต่อไปจะไปโซนอื่นนะคะ ไปลองดูทั่วๆ คืออะไรทำไมเขาอยู่รวมกันอะ เหมือนงูกับกุ้งเหรอทำไมอยู่รวมกันอะตอนนี้พลอยมาถึงตรงที่เห็นปลาปลาฉลามปะคนดูดิ นี่เขาจะว่ายวนเป็นกลมๆเลยอะดูดิ มุมนี้สวยกว่ามุมเมื่อกี้อีก แบบนี้เลย สวยกว่ามุมเมื่อกี้อีก มุมมองเหมือนเราอยู่แบบใต้ทะเลใต้น้ำอ่ะแล้วก็แบบว่า มองขึ้นไปแบบเนี้ยนี่น้องมาหา มีน้องมาหาด้วย เอาจริงคือเคยเห็นแต่ในคลิปนะที่เป็นแบบว่าปลาในอควาเรียมว่ายมาหาเด็กแล้วก็แบบแบ้อะไรอย่างเงี้ย ก็คืออันเนี้ยเขาก็ว่ายมาหาคนจริงๆนะเขาว่ายมาหาเด็กอะสังเกตคือแบบน้องปลาจะว่ายมาหาเด็กอะ เนี่ยเขาว่ายมาหาพลอยแล้วอะพลอยไม่ใช่เด็กนะ ดูดิ
ปลาหมอทะเล บ๊ายบาย
เรากำลังจะเข้าสู่เส้นทางใหม่นะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นโซนใหม่ น่าจะคนละตึกเลยเพราะว่าทางแบบนี้เลย เฮ้ย ตรงนี้ก็สวยนะ ปลาดอลลี่ มันไม่ใช่ปลาดอลลี่แต่ว่ามันชื่อนี้ในดีโมอ่ะ อ๋อ โซนใหม่ก็คือตึกสีฟ้าเมื่อกี้ที่พลอยมาผิดทางจริงๆด้วยนะ เฮ้ย ตรงนี้น่ารักอะน้องๆน่าจะชอบ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออ้าเงาเรานี่ไงเราอ้าแขนอันนี้คือหัวกล้องอันนี้คือกล้องทำไมตัวอ้วนอย่างเงี้ย บาย ไอ มาตรงนี้ก็จะเป็นสัตว์น้ำในระบบนิเวศปะการังนะคะ นี่แล้วก็มีเจ้าสีฟ้า อุ้ยมีหลากหลายสีมากอะปลาในปะการัง น่ารักอะไอพวกปลาจิ๋ว ตรงนี้เขามีซากปลาฟอสซิล อ๋อ มันก็คือซากฟอสซิลของปลา นี่คือซาก ฟอสซิลปลาซีลาแดน ปลาไบฟิช อ๋อ นี่เหรอ ตอนนี้เราเข้ามาในถ้ำนะคะ ที่พบฟอสซิล ดีอะทำดี นี่เข้ามาใน signature ของเขานะคะ เป็นบันไดเลื่อน แล้วก็ใต้ท้องทะเล โอ้ยแล้วทำแสงดีมาก เหมาะสำหรับการถ่ายรูป ตอนนี้พลอยก็เดินเล่นอควาเรียมจบครบทุกมุมแล้วนะคะ ก็ออกมาแล้ว เดี๋ยวพลอยจะไปกินข้าว ตอนนี้หิวมาก ก็เมื่อกี้ลอง search หาดูนะคะ ก็ว่าจะไปร้านครัวเจน้องช่างยุ้ย มันอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้มาก ก็อยู่น่าจะใกล้ๆหาดวอนภา แล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นที่หาดต่อปะ ถึงร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูเมนูก่อนว่า โอ้ยเมนูเยอะมากนะ มีเป็นแบบ ราดข้าวด้วยมั้งเห็นพี่เขาบอก ยำวุ้นเส้นทะเลอยากกินยำวุ้นเส้นทะเล เอาเป็นข้าวผัดปูดีกว่า เราสั่งไปแล้วนะพลอยสั่งสองอย่างก็คือยำวุ้นเส้นทะเลกับข้าวผัดทะเลกินคนเดียวสองอย่างก็น่าจะเยอะแหละ <laughs> ร้านนี้น่าจะใกล้ๆกับหาดมั้งพลอยดูในแมปอะ เดี๋ยวกินเสร็จก็จะไปเดินเล่นชายหาดนิดนึงนะคะ กินน้ำเปล่าไปก่อนเพราะว่าเราเก็บแคลไว้เผื่อเราไปนั่งกินคาเฟ่อีกนะพลอยอะเคยมาบางแสนแล้วใช่ไหมเวลามากับครอบครัวก็จะไปแต่ตรงหาดไปนั่งกินอาหารตรงที่เขาแบบมีร่มมีเก้าอี้ผ้าใบอะไรอย่างนั้นอะแล้วก็เพิ่งรู้ว่าเขามีอควาเรียมแล้วก็แบบมีมุมถ่ายรูปตรงเขาสามมุกหรือว่ามีมุมนั่งชิลๆที่แบบหาดวอนภาอะไรอย่างเงี้ยข้าวผัดมาแล้วเร็วมากจานใหญ่อะ กินหมดไหมเนี่ยมีผัดวุ้นเส้นอีกหนึ่ง ไม่รอยำวุ้นเส้นแหละกินก่อน อืมอร่อยอ่ะหอมแล้วก็ไม่เค็มด้วยมากินอาหารทะเลที่ทะเลมันดีอย่างนี้นี่เนาะแบบกุ้งเด้งกรึบกรึบกรึบจริงความว่าจานเนี้ยพอก็น่าจะอิ่มแล้วอะ พอสั่งวุ้นเส้นอีกจานนึงอะเนี่ยต้องหาเพื่อนมาด้วยเพราะว่ากินคนเดียวอะมันไม่หมดอะแล้วมันก็ไม่อยากกินอย่างเดียวด้วยมาทั้งทีอะตอนพลอยไปเชียงคานอะมีพี่ๆคอมเมนต์ว่าตกใจกับอาหารเย็นเพราะพลอยกินหลายอย่างคือไม่ได้กินหลายอย่างหรอก ขอบคุณค่ะ คือซื้อหลายอย่างแต่กินไม่หมดนี่ยำวุ้นเส้นมาแล้ว อร่อยอะ เสร็จเรียบร้อยสรุป ห่อกลับบ้านจ้าเพราะว่ากินไม่หมดมันเยอะมากไปเดี๋ยวเราจะมูฟไปเดินเล่นที่หาดกันไหมมันตรงนี้มันใกล้หาดไหมเดี๋ยวเพราะว่าจะลองเดินไปดูในแมปมันเขียนว่าเดินประมาณห้านาทีก็เลยเดินดีกว่าจะได้แบบย่อยอาหารด้วยจะได้ไปกินอะไรได้ต่อ <laughs> เห็นซอยสิบสี่แล้วน่าจะเดินเข้าไปทางนี้นะคะเดินไปเดินไป เออดีวันนี้แดดไม่ร้อนอะดูดิมันไม่เปรี้ยงมากนะคะช่วงนี้มันอาจจะแบบว่าเมฆบังแสงแดดเหมือนเห็นข่าวว่าประมาณว่าช่วงนี้บางแสนน้ำขึ้นแล้วก็น้ำขุ่นอะไรแบบเนี้ย ไม่รู้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูเฮ้ยจริงๆก็ใกล้นิดเดียวเองเนี่ยมองเห็นแล้วมองเห็นทะเลแล้วทุกคนใช่ ใช่แล้ว สะพานอะไรไม่รู้อะเดินไปดูหน่อยน่าจะเป็นสะพานที่มีเรือ ออกประมงหาปลาอะไรอย่างงี้ไป เรือออกหาปลาเต็มเลยอะ จุกอะ อยากจะเดินย่อยอาหารแต่กลับรู้สึกเสียดท้อง <laughs> กินเสร็จแล้วเดินจุกเลย อันนี้คือ มีเลอยู่ในทะเลได้อย่างไร มีซองขนมเล ลอยอยู่ณกลางทะเลบางแสนใครเป็นคนทำ ป้าเราจะไปต่อที่หาดวอนภานะคะ เห็นน่าจะอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเดินไป นี่จะถึงมุมที่แบบหาดวอนภาที่เขาถ่ายรูปไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพอจะเดินไป แล้วก็ถ่ายรูปด้วยขาตั้งกล้องและรีโมทบลูทูธเหมือนเดิม เนี่ยทุกคนรู้ไหมพอทำคลิปมาแบบประมาณครึ่งปีแล้วใช่ปะยังมีคนถามอยู่เลยว่าไปคนเดียวใครถ่ายให้ ไปดูคลิปที่พลอยรีวิวไม้เซลฟี่นะ คือมันสูงได้ถึงร้อยร้อยห้าสิบเจ็ดอะเออความสูงของไม้เซลฟี่อะมันก็เลยตั้งได้สูงเท่าตัวพลอย เออรู้ส่วนสูงเลยนั้น ตัวเอ็นหายไปไหน ตัวเอ็นหนีลงน้ำไปแล้วหรือจงเติมคำในช่องว่าง ตรงนี้เลย ไปนั่งตรงหินใช่ไหมแล้วก็ถ่ายขึ้นมามันจะสวย ก็คือลงไปถ่ายข้างล่างอะ นี่ฉัน มาถึงทะเลแล้วเหรอเนี่ย ตอนนี้ก็มาถึงคาเฟ่แล้วนะคะ เขาจะมีมุม signature ของเขาอยู่อันนี้เราดูมา มุมนี้ค่ะ น้ำขึ้นมากเลยอะพอเห็นน้ำตรงเนี้ยน้ำขึ้นมากช่วงนี้ทุกคนที่นี่เขาก็มีอาหารนะเผื่อแบบอยากมากินอาหารที่นี่ คนเนี่ย มีอาหารด้วย เดี๋ยวสั่งเป็นน้ำละกัน ต้องสั่งเป็นเลมอน เพราะว่าร้านเนี้ยโอเคนะ เพราะว่ามันอยู่แบบหน้าทะเลเลย แล้วพอถ่ายรูปออกไปอย่างเงี้ยมันสวยมันเห็นทะเลเลยอะแล้วก็มีแอร์ให้นั่งพักด้วยนะคะ กับอากาศร้อนๆ ตอนนี้พลอยกำลังหาวิธีนั่งรถไปจุดชมวิวเขาสามมุกนะคะ เมื่อกี้ถามคุณลุงวินมอไซค์เขาบอกว่าถ้าไปวินอ่ะแปดสิบบาท ซึ่งพลอยคิดว่ามันแพงอ่ะ เดี๋ยวดูว่ามีรถอะไรไปได้บ้าง ทำไมน้ำมันสูงขนาดนี้ คือไม่แน่ใจว่าปกติตรงนี้มันเป็นทรายหรือเปล่าอ่ะ หรือว่าตรงนี้มันไม่มีทรายอยู่แล้ว เราลืมไปว่าเดี๋ยวนี้เขาเรียกรถได้แล้วนะคะ เราก็เลยเรียกรถจากแอปสักอย่างนะคะ ไม่มีสปอนเซอร์ <laughs> จากตรงนี้ไปเขาสามมุก สี่สิบบาท ราคาต่างกันเท่าหนึ่งเลยนะคะ วิมันไม่กระโดดใช่ไหม ลิงเต็มทางเลย มันจะกัดหนูไหมเนี่ยหนูคิดว่าอยู่ลพบุรี <laughs> นี่คือหมาลิงนกที่เขาสามมุก เรามาถึงที่จุดชมวิวเขาสามมุกนะคะ ลิงเยอะอ่ะพอไม่รู้ว่าเนี่ยว่าที่นี่มีลิง เราเหมือนเดจาวูกลับไปที่ลพบุรี <laughs> ทุกคนตอนนี้พอเห็นลิงแบบเหมือนหิวน้ำอ่ะ แล้วเรามีน้ำอยู่ประมาณเนี้ยไม่รู้ว่าน้องจะกินหรือเปล่า หนู เอาไหม เอาน้ำไหม น้ำนี่ น้ำ โอ้ยไม่จะกัดหรือเปล่าเนี่ย เอาน้ำให้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลิงตกใจอุตส่าห์เอาน้ำให้อะไม่ได้เปิดฝาให้อ่ะต้องเปิดฝาอีกขวดนึง แล้วทำไมไม่แกะขวดน้ำที่ฉันให้น่ะ ไม่มีใครแกะเป็นเลยหรอ อ๋อจะกินโออิชิไม่กินน้ำเปล่า น้ำเปล่าไม่มีใครสนใจเลยอุตส่าห์แบ่งปันให้ น้องไม่สนใจน้ำเปล่าที่ฉันให้ไปเลย ก็คือเลียแต่โออิชิที่มันหมดแล้วก็แบบยังเลียอยู่ ฉันก็หิวน้ำเปล่าเหมือนกันนะ ฉันแค่แบ่งปันคิดว่าเธอคอแห้ง ตัวนี้ตัวใหญ่มาก นี่ไงเปิด เปิดแล้ว เปิดแล้วที่ฉันวางไว้ เปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิดเป็นด้วย <laughs> ที่สุดก็มีลิงกินน้ำเปล่า ตอนแรกเห็นโออิชิมันหมดเลยคิดว่ามันหิวน้ำก็เลยให้ แล้วไม่มีใครเปิดเลยรอตั้งนาน นี่ตัวนี้กินแล้ว เอาเทเล่น ขอเทกิน นี่แล้วก็ไป อุ้ยกัดกันเหรอ อ๋อเจ้าถิ่นมา ตัวนี้ทำไมดูสมบูรณ์จัง ทำไมเขามองเรา <laughs> ทุกคนที่จุดชมวิวเขาสามมุกอะสวยมากเลยอะแบบมันดูสะอาดตา มันดูดีอะลิงเยอะมาก กลัวมันกัดอะโอ้มีลิงแบบว่าขึ้นบนรถ มีลิงกินกินกล้วยนะจ๊ะ อ๋อเขาก็แกะเป็นเนาะอุ้ยตัวนั้นทำไม
หรือว่ามันไปแย่งเขามา เฮ้ยเฮ้ยดูมันจะแย่งกันแล้ว
อุ้ยลิงเด็กอะ
มันจะแย่งกันแล้วนะมันหนี
อุ้ยอุ้ย คนละแม่คนละลูกกันแล้วน่ะ อ้าวทิ้งกินเสร็จก็ทิ้งมะพร้าวแบบนี้เลย เอาไอติมหนึ่ง กินไอติม ที่เขาสามมุก กินไอติมกัน ร้อน อืม ไอติมลุงอร่อยนะเนี่ย มันไม่แย่งเหรอลิงเหรอลุง มันมาแล้วอ่ะ โอ้ใจดีอ่ะ ลุงให้ขนมปังลิงด้วยอ่ะ
ไป
อ๋อ
เดินเรื่อย
โอ้ยให้ขนมปังหนึ่งอันเลยอ่ะ
ๆอ่าใช่
ใจดีมากหมดไปกี่ถุงแล้วเนี่ย <laughs> ขายไอติมตรงนี้นะคะ แล้วก็ต้องเอาขนมปังให้ลิงด้วย ไปนั่งกินขนมปังอยู่ตรงนู้นแล้วเนี่ย ดูนางสิ กินไอติมอร่อยอร่อย หลังจากที่ลุงให้ เอ้า ไปเลย ตอนนี้มีลิงหิวน้ำนะคะ เขาได้เข้ามากินน้ำตรงนี้ ได้แบ่งปันน้ำแข็ง ให้น้อง คนเราเห็นลิงอยู่บนต้นไม้ โอ้ my god นั่น ลิงขึ้นไปได้อย่างไร นั่นมันลิง โอ้ my god ตอนนี้พลอยก็มาที่ท่ารถแล้วนะคะ ก็มาที่คิวรถตู้บางแสนกรุงเทพนะ ค่าโดยสารก็หนึ่งร้อยสิบบาทเหมือนเดิมนะคะ เวลาที่พลอยกลับก็คือห้าโมงครึ่ง รอบสุดท้ายของที่นี่ก็จะอยู่ที่หนึ่งทุ่มนะคะ ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะอยู่ที่สองทุ่ม วันนี้ก็คือเป็น one day trip แบบสั้นๆง่ายๆ ที่มีอะไรให้เซอร์ไพรส์นะคะ <laughs> พลอยงงมากเลยว่าเขาสามมุกมีลิง คือเราไม่รู้พลอยไปเพื่อจะไปดูวิวบรรยากาศ เพราะว่าเห็นว่ามันดูแบบสะอาดดูสวยดู feel เกาหลีอะไรเงี้ย และนี่ก็คืองบที่พลอยใช้ไปทั้งหมดของวันนี้นะคะ ก็เป็น one day trip อีกวันที่ดีนะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้พลอยด้วยนะคะ